วิธีการลอดที่ถูกต้องลอดจากทางนี้นะครับ อธิษฐานก่อนนะครับ อธิษฐานต้องมีครูทำไมถึงเขาลอดท้องช้าง เพราะว่ามนุษย์โบราณเชื่อว่าในตัวช้างมีเทวดาอยู่ที่งวง อยู่ที่ตา อยู่ที่หู อยู่ที่ขา อยู่ที่ไหล่ อยู่ที่หาง อยู่ที่ลำตัว อยู่ที่งา อยู่ที่แก้ม อยู่ทุกส่วน อยู่ที่เท้า เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงเชื่อว่าสิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่ติดตัวมา เวลาเราไปลอดผ่านเทวดาสิ่งร้ายมันจะไม่ผ่าน เทวดาไม่ผ่านร่างกายของสัตว์ประเสริฐเช่นนี้ เขาจึงอธิษฐานขอให้สิ่งร้ายไม่ติดตัวมา แล้วก็ลอดท้องช้างไป แล้วก็รับสิ่งยิ่งใหญ่มาจากช้าง ติดตัวออกมาทำอย่างนี้3 ครั้ง
ช้างน้อย ช้างน้อยไปไหนช้างน้อย
ช้างน้อย
อ่ะคนนี้ไปขี่เลยคนนี้ไปขี่ หนูขี่ยัง เอาเพื่อน2 คนไปขี่แล้ว
ช้างเนี่ยจะอาศัยชีวิต ตัวเดียวเวลาโตเต็มที่แล้วก็จะไปมีครอบครัวใหม่เช่นกันนะครับรู้ไหมทำไมช้างจึงตกมัน
ทำไมมีมันใช่ไหมครับ
ผมรู้ครับ
อะไรนะ
ผม
ผิดครับช้าง
เพราะอยากผสมพันธุ์ครับ
ถูกหมดนะครับเป็นฤดูกาลของเขานะโดยรู้ไหม มันเขาเรียกว่า มันจะออกมาทางไหนเป็นน้ำมันอ่ะ
หูครับ
ไม่ใช่ครับมันจะออกมาจากช่องว่างระหว่างโหนกแก้มครับ อยู่ข้างล่างหูนิดหนึ่งครับ
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนสมมุติเราเป็นช้างชี้หน่อยอยู่ตรงไหนระหว่างโหนกแก้ม นะครับมันจะมีกลิ่นแรงมากนะ ถ้าเราดูดีๆนะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับเป็นรูเหมือนโดนแทงแต่ไม่ใช่นะเขาเรียกว่าเป็นรูที่มันระเหยออกมานะครับรู้ไหมทำไมช้างสะบัดหูบ่อยๆ
ไม่ให้แมงเจาะ
เพื่อบำบัดความร้อนอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่แมลงด้วยนะครับถูกต้อง ช้างเนี่ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยช้างกินอาหารได้ 10,000 ตันอันนั้นมันปีศาจนะครับ กินได้วันละ270 กิโลกรัมนะครับโดยจะใช้เวลากินวันหนึ่งเนี่ยกี่ชั่วโมง ถูกต้องครับ16 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปหารถท้องช้างเองนะครับ เอานะครับ
สุดท้ายนะครับ
ก็ พี่เนน เอิร์ธนะครับเอาพี่เนนองค์นี้ชื่อว่าอะไร
สุดท้ายนะครับพี่เนนก็จะขอฝากกลอนไว้สัก 3-4 บทนะครับ ฟังเลยนะครับ
เอาใครจำได้ก่อนบทนี้เดี๋ยวให้คี
จะกล่
เอาฟังพี่เดชพูดเลยครับ
าวถึงช้างไทยให้ได้ ช้างเคยมีอภิสิทธิ์น่าเกรงขาม ร่วมต่อสู้กู้กษัตริย์ในสงคราม ทั่วเขตคามเรื่องชื่อและลือชา แต่บัดนี้ช้างไทยเราสิ้นหวัง ต้องถึงครั้งที่ตกยากลำบากหนา คชสารเคยงดงามตามตำรา ต้องมากินหญ้าคากับหญ้าฟาง ทดลำบากกลางผู้คนในเมืองใหญ่ เดินย่ำไปแสนท้อขออาหาร ถูกตัดงาร่ามโซ่ให้ขอทาน ทรมานอยู่แสนนาน วิ่งวานวาย ผมเห็นข่าวช้างล้มแล้วเศร้านัก ได้ประจักษ์ความจริงแล้วใจหาย ว่าครั้งหนึ่งที่ชาติเราไม่มาลาย ก็เพราะช้างรบจนตายก็เพื่อเรา แต่วันนี้คนไทยไม่รักช้าง ไม่ให้อยู่ป่ากว้างกลางขุนเขา จับเอามาหากินในถิ่นเรา ให้ทนร้อนเพราะแดดเผาเจ้าช้างเอ่ย เมื่อครั้งก่อนช้างไทยตายเพื่อชาติ แต่เดี๋ยวนี้ตายอนาถเสียเฉยๆ เรื่องช้างไทยคนไทยอย่าละเลย เพราะว่าช้างนั้นเคยอยู่บนธงชาติไทย
ประโยชน์ของขี้ช้าง ปุ๋ย เป็นแก๊สครับเราสามารถนำขี้ช้างไปทำเป็นไบโอแก๊สได้โดยเอาขี้ช้างไปหมักในน้ำในสภาพที่อากาศไม่มีอากาศ ก็จะเกิด ferment เกิดหมักกลายเป็นแก๊สแก๊สที่ได้เรียกว่าแก๊สมีเทนนะครับเราสามารถนำไฟที่ได้จากแก๊สมีเทนไปหุงต้มอาหารได้ และในขณะเดียวกันนอกจากขี้ช้างจะทำเป็นแก๊สมีเทนแล้วขี้วัวของ แถวตำบล ดงพญาเย็นแถวศรีมามงคลหัวหน้าไปทำ ไบโอแก๊สในคอกวัวหลายคอกอยู่แถวนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับขี้หมูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าขี้ช้างนี่เป็นขี้ที่มีประโยชน์มากๆ
คงไม่ดีถ้าช้างในประเทศไทยพากันตายหมดทุกตัวทุกเชือกที่อยู่ในป่าก็ตายให้หมดที่อยู่วันข้างหน้าศูนย์ช้างยังอยู่ที่นี่ยังต้อนรับน้องๆเสมอ เดินทางเข้ามาที่นี่มาเรียนรู้เรื่องช้างไทยจากคนไทย จากพระจากเณรไทยๆที่จะสอนเด็กไทยให้รู้จักเรื่องช้างเอ๊ะหรืออ๋อ ที่นี่เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคนที่ทำอาหารให้พวกเราทาน
ก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ก็ได้พานักเรียนเด็กๆได้มาช่วยเหลือสังคม แล้วก็เด็กๆจะได้มีจิตอาสา แล้วก็ดูแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขดี เราก็เลยมีความสุขไปกับนักเรียนด้วยครับ ต้องขอขอบคุณกองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ อันนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่าน แล้วก็สปอนเซอร์ที่ได้สนับสนุนให้กิจกรรมนี้ได้เกิดขึ้น แล้วก็ดำเนินต่อไป แล้วก็อยากให้มีแบบนี้กิจกรรมดี ๆ อย่างนี้ทุก ๆ ปีครับ
วันนี้หนูก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆทุกๆคน ทั้งน้องๆตาบอด และน้องๆที่ ปกติดี ได้รู้เกี่ยวกับ ช้างการอนุรักษ์ช้าง ซึ่งปัจจุบันนี้ช้างของเราเนี่ย จะไม่ค่อยเหลืออยู่แล้ว และ ทำให้เรารู้ว่าช้างเนี่ย มีประโยชน์และเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยของเราด้วยค่ะ หนูขอขอบคุณคุณครูอลงกฎและท่านที่มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่จัดกิจกรรมดีๆเหล่านี้ขึ้นมา ให้น้องๆตาบอดและน้องๆที่มีความปกติดี ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างนะคะ แล้วก็การได้ดูแลน้อง ๆ ทุก ๆ คนที่อยู่ข้างหลังนี้นะคะ เด็กตาบอดนะคะ ก็คือเราได้รู้ว่าเวลาเราจะถ่ายทอด สิ่งที่เราเห็นเนี่ยในตอนเนี้ย ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย มันมีวิธีการยังไงค่ะ แล้วก็ส่วนเด็กตาดีนะคะ ก็ เรามี สามารถถ่ายทอดความรู้ให้เขาได้ยังไงบ้างค่ะ
คือเรื่องแรกนะครับก็คือ 1 ความรู้เรื่องช้างครับที่ พี่พิธีกรให้ความรู้กับเรามา ดังเช่น การกินอาหารของช้างสรีระของช้าง ประวัติความเป็นมาของช้างครับ และนอกจากนี้คือการได้อยู่ร่วมกัน ทำให้นักเรียนทุกคนมีความสามัคคี มีความรักใคร่กลมเกลียวกันครับ ถึงแม้เราจะมา ต่างโรงเรียนกันก็ตาม ก็สามารถทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
ได้รู้เกี่ยวกับช้างครับ เกี่ยวกับพันธุ์ของช้างครับ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็รู้ว่าการตกมันของช้างหรือการ กินของช้างเป็นยังไงครับ
ได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างนะครับ ได้รับความรู้เกี่ยวกับ การเลี้ยงช้างอะไรครับ แล้วก็ได้รู้ว่าช้างเนี่ยใช้เวลาตั้งท้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ช้างมีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ได้รับความรู้จากพี่เนน แล้วก็พระอาจารย์มากมายครับ ก็ขอขอบคุณพี่ ๆ ทุกคน แล้วก็ผอ.ลงกฎชูแก้วนะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกผมได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ครับ
ในการอบรมวันนี้นะครับที่เราพานักเรียนมานะครับ ก็ จากการที่เราเฝ้าติดตามและดูอยู่เป็นระยะระยะนะครับ คือ ความรู้ที่เด็กได้นั้น ถือว่า เยอะมากนะครับ คือเด็กจะได้ตระหนักในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องของความรู้เรื่องของช้าง นะครับ เรื่องของช้างไทย นะครับ ขอขอบคุณนะครับ กองทุน วิจัย อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ ท่านดร.อลงกตมาณที่นี้ แล้วเราหวังว่านักเรียนของเราหลาย ๆ โรงเรียนคงจะได้เข้ามาร่วม กิจกรรมบ่อยครั้งเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยเยาวชนของเราตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นการจัดการเรียนรู้ ของศูนย์ช้าง ซึ่งมีการแบ่งกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อน โดยมีแต่ละกลุ่มได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเช่นไม่ใช่มีเฉพาะเด็กที่สมบูรณ์ เด็กปกติ แต่ว่ามีทั้งเด็กที่ตาบอดด้วย ทำให้เด็กแต่ละกลุ่มนั้นเกิดการได้เรียนรู้การอยู่ในสังคม เรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้เป็นการจัดกระบวนการที่ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีน้องสามเณรจากโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษา ซึ่งได้มีโอกาสเชื่อมโยงนำเรื่องราวของพุทธศาสนาเนี่ยมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก่อนพุทธกาล เกิดความสำคัญและก็ ทำให้เด็กๆเกิดความเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ว่าช้างก็มีความสำคัญแม้ในทางพระพุทธศาสนาและที่สำคัญก็คือมีความสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรามาเนิ่นนานตรงนี้ ทำให้เด็กๆและก็สามเณรเองเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของธรรมชาติเรื่องความสำคัญของช้าง ที่สำคัญก็คือ ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์อลงกตซึ่งเป็นตัวแทนในการ ให้โอกาสกับน้องๆได้รับทุนการศึกษาและก็เป็นคนดีในประเทศไทยของเราต่อไป